กับเมื่อวานลูกสาวได้มีการเป็นแบบเป็นคลิปเลยร้องไห้เออยังไง
สวัสดีค่ะ อ๋อ ตกใจค่ะ ลงมาจากเวทีคือแบบว่าบ่รู้ว่าน้องไห้ไม่รู้ว่าร้องไห้
อืม
แต่ว่าตอนที่อยู่ทางฮ้านน่ะรู้อยู่ว่า น้องบ่เต็มที่ แล้วน้องแบบเป็นหน้าลาแหมพี่น้องเข้าใจบ่คำว่าเป็นหน้าลา
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามแบบ อ่ะไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามแบบสื่อโดยสายตาแบบว่าเออสู้ๆนะอะไรเงี้ย แต่พอลงมาน้องกำลังเช็ดน้ำตากำลังไห้ก็เลยบอกว่า คือภาษาบ้านเราก็มื้อดีมื้อชั่ว
อา
เออ คือบางมื้อก็ดี บางมื้อก็บ่ดี มันก็แล้วแต่บางเทื่อมันก็ได้ใจเราบางเทื่อมันก็บ่ได้ใจเราทุกอย่างมันสิ
อา
perfect เสมอไปมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือบอกว่าหนูต้องทำใจเด้อลูก
อืม
คนเรานี่ เสียงน่ะมันใช้ซุมื้อ
อา
แต่ละครั้งอยู่วัดตีซุมื้อมันก็ยังแตกแม่นบ่เพราะฉะนั้น
อืม
อันไหนที่มันผิดพลาดหนูจะมานั่งเสียใจร้องไห้มันไม่มีประโยชน์
อา
เพราะฉะนั้นเราเก็บเอาสิ่งที่มันผิดพลาดน่ะเรามาแก้ไขปรับปรุง แต่เสียงนี่มันแก้บ่ได้เดะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันลำซุมื้อเนาะ
อา
บางเทื่อก็เป็นหวัดเป็นไอมันก็แก้บ่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจทำใจแล้วก็ต้องบอกแฟนคลับว่ามื้อนี้อาจจะบ่เต็มที่เด้อแม่หนูเจ็บคอเสียงแหบอันนี้เป็นเรื่องปกติแม่นบ่ค่ะ
อา อา
ก็เลยให้พลังบวกน้องไปมื้อวานนี้ ไม่เป็นไรลูกน้องบ่มีประสบการณ์แล้วน้องรู้สึกว่าน้องแย่น้องเฮ็ดบ่ได้เต็มที่น้องก็ย้านแม่กับพ่อนี่ตำหนิ
อืม
ก็เลยบอกว่าแม่ไม่ได้ตำหนิลูกแม่ก็เคยเป็นแบบนี้ให้พลังบวกน้องก็ยิ้มได้
เออ เออหลังจากนี้เราจะดูแลน้องยังไงแบบมีแนะนำน้องไหมว่าจะต้องดูแลเสียงตัวเองยังไงในเรื่องทั้งสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สำหรับแพรวเนาะแพรวจะไม่กินน้ำเย็น
อา
อันนี้ก็คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่กินน้ำแข็ง
เออ
จะกินน้ำธรรมดา ไม่ใช่น้ำเย็นหรือน้ำไม่ใช่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อน
เออ
จะกินน้ำธรรมดา
เออ
แต่ว่าเด็กน้อยความที่ว่าฉันอยากกิน อันชาไข่มุกฉันอยากกินชานมฉันอยากกินชาเขียวแม่นบ่เด็กน้อยเขามีความอยาก
อา เออ เออ
แต่ก็พยายามบอกอยู่ว่าถ้างดได้ก็งดนะลูก แต่น้องมันก็อยากเด้เด็กน้อยมันเห็นหมู่กินมันก็อยากกิน
เออๆ
ก็เลยว่าเอาบ่เป็นหยัง แต่ก็ต้องให้ถนอมเสียงตัวเองแต่ก็
อืม
บอกอยู่ว่าเดี๋ยวแม่จะพยายามหาแนวบำรุงมาให้หนูมาซอยตรงนี้จั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าก็
อืม อืม
มันก็ห้ามบ่ได้ดอกแต่ว่าสิ่งที่
เออ
save ร่างกายที่สุดก็คือการพักผ่อน
เออ
แต่นี่ก็คือมันพักผ่อนไม่เพียงพอ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็พยายามจะสอนน้องว่ากินน้ำธรรมดาดีกว่า
อืมก็คือได้ให้กำลังใจน้องไปก็บอกน้องไปแล้วว่าอย่าไปคิดมาก
ค่ะ แม่นค่ะสิมานั่งไห้มันแก้บ่ได้เด้ลูกสิมานั่งไห้มันแก้บ่ได้มันไปแก้อดีตบ่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปกลับไปฟังเจ้าของว่าเอ๊ะเราผิดพลาดตรงไหนเอามาแก้ไขให้มันดีขึ้นแค่นั้น
อืม
ขอถามอีกประเด็นหนึ่งกับเรื่องเครื่องเสียงมันก็ยาวนานมาหลายอาทิตย์อยู่กับเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างเครื่องเสียง
จ้ะ สุดท้ายก็เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเปลี่ย
อืม อืม
อืม
นทั้งเซตเปลี่ยนทั้งเวทีเครื่องเสียง
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเปลี่ยนเลยทั้งยกเซตเลย
ปัญหาเนี่ยคือมันเกิดมาตั้งแต่ปีกายแล้วปีที่แล้วนะคะปีกายถ้า FC ที่เพิ่นติดตามหน้าเวทีอีหลีเนี่ยเพิ่นจะรู้ว่า ตั้งแต่งานนวนครเลยครั้งแรกปีที่แล้วปี65นวนคร
เออ
ถ้าพี่น้องที่65หรือ64จำบ่ได้แต่มันเป็นยาวนานแฮงมาที่นี่มันก็เป็นปัญหามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราก็ให้โอกาสนะไม่ใช่ว่าเราไม่ให้โอกาสไม่ใช่ว่าเราหักดิบเลย
อืม
บ่ดีกูเปลี่ยนเลยมันบ่แม่นนะคะก็คือเราพยายามที่จะบอกว่ามันเกิดจากอะไรปัญหานี่มันคือหยัง
อา
พองาน1งาน2งาน3งาน4มันเป็นอีกล่ะ
เออ
คือนับบ่ได้เลยว่ามันเป็นจักงานเป็น10 10งานน่ะ20-30งานแล้วได้
อืม
ก็เลยว่าแก้ให้แน่ จนได้โพสต์ Facebook ปีกายนี่ก็ได้โพสต์ได้ศูนย์ให้กันได้แท็ก
อืม
จนโมโหเนาะมันหลายงานแล้วจังซี่นะ โอเคมันก็ดีขึ้นก็เห็นบอกว่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่จังซี่นะแล้วพอมาปีนี้เป็นอีก
อา อืม
แล้วมันไม่จบแล้วมันเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆมันเป็นหนักหนักหนักขึ้นจนงานสุดท้ายที่ตัดสินใจเปลี่ยนงานที่อยู่อุบล
อืม
วันนั้นเจ้าของเครื่องก็ไปดูแลเอง บอกว่าเดี๋ยวดูแลเองงานนี้ว่ามันมีอะไรอะไรเงี้ย
เออ
สรุปแล้วงานนั้นก็คือพัง พังแต่ก็โชคดีที่ว่าเจ้าภาพเพิ่นบ่ด่าเฮานะค่ะเจ้าภาพเพิ่นเข้าใจเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าเฮาโพสต์เรื่องเครื่องเสียงนี่มาสักระยะแล้วเพิ่นก็เลยเข้าใจแล้ววันนั้นเจ้าภาพก็จ่ายเงินหมดทุกบาทก็ต้องขอบคุณจริงๆที่แบบว่าขนาดว่างานบ่เต็มร้อยเพิ่นก็จ่ายจังซี่นะค่ะก็เป็นจังบุญอยู่สรุปแล้วก็คือเราก็เปลี่ยนเฮาบ่อยากไปเว้าถึงว่าผู้นั้นบ่ดีอันนั้นบ่ดีไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอก
อา อืม อืม
ก็อย่างที่แพรวโพสต์ว่าเจ้าของเครื่อง ก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่เมื่อมันเกิดแล้วคุณไม่แก้ไขให้เราเราก็ขออนุญาต
อาเปลี่ยนดีกว่า
ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าแฟนคลับเอาสมมุติว่ามื้อนี้คนหลายๆนี่เป็นหมื่นเนี่ย
อืม
แล้วมาดับกลางงานเอาสมมุติ
อา
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ
คนจัดงานก็ด่าแพรวพราวด่าแสงทองฟินแลนด์แล้วคนที่มาดูเขาก็ด่าแพรวพราวด่าแสงทองฟินแลนด์แม่นบ่ค่ะเงินที่พี่น้องซื้อบัตรเข้ามามันก็บ่คุ้มค่าแม่นบ่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อคุณภาพที่มันดีดีต่อองค์กรดีต่อแฟนคลับแฟนเพลงที่มาชมเรา
อืม ใช่ อืม อืม อืม
อย่างวงเราก็มีเขาเรียกว่าทำอะไรก็เป็นกระแสเป็นประเด็นอยู่ตลอดอย่างล่าสุดไปเล่นที่หมอชิต ก็มีคนบอกว่าวงเราหมอลำซิ่งบ่ม่วนเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ อันไหนที่มันอาจจะบ่ห้าวบ่หยังเราก็น้อมรับ สคริปต์ช่วงไหนที่มันอาจจะบ่ห้าวเบิ่งแล้วมันบ่เร้าใจ แล้วช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงเครื่องเสียงก็บ่ทันได้แก้ไข อันไหนที่มันไม่ดีเราก็ยอมรับอันนี้เราน้อมรับทุกคำติชมอันใดบ่ห้าว เวลาว่ามื้อนั้นเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์เราไปนั่งฟังนะ เฮ้ยมันมีช่วงหนึ่งที่อีหลีมันก็แม่นความเพิ่น
อา
อันนี้เราก็ต้องยอมรับแม่นบ่ค่ะ
อืมๆ
โอเค อันใดบ่ห้าวเปลี่ยนเปลี่ยนออก อันไหนมันดีเราจับมาใส่
อืม เหมือนเราก็กลับไปเช็กผลงานเหมือนกัน
ถูกต้องไม่ใช่ว่าผู้ใดตีกูมากูก็จั่งซั้นจั่งซี้แต่มันก็จะมีคนประเภทหนึ่งที่ตีไปเบิดจั่งซี้นะอันนั้นอันนี้ก็บ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้บ่ดี
เออ <chuckles> เออ อืม
มันจะให้ถูกใจคน100จะให้ถูกใจคน100มันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีแน่แหละ100มันก็จะมีคนโอ๊ยบ่มักประมาณ10คน20คนมันก็ต้องมีแม่นบ่ค่ะ
อา
ไปบางหม้อง
อืม
มันสิถูกใจเบิดซุคนก็บ่แม่นถ้ามักคือกันก็ได้ผัวผู้เดียวกันเท่าตัวพี่น้องแม่นบ่
เห็นว่าต้องเปลี่ยนสคริปต์เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย
อันนี้เปลี่ยนค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอุ๊ยเราก็ไปฟัง เออบางหม้องมันก็แม่นความเขาอยู่ตัวล่ะจั่งซี้นะก็เปลี่ยน
เออ
เท่านั้นตัว แต่ว่าก็มาเบิ่งนำกันบัดทีนี้หลายคำเว้าเนาะบางคนก็ว่าโอ๊ยดีแล้ว แต่พอเราไปดูโอเค ตรงนี้เปลี่ยนนะ
เออ
ก็เปลี่ยนให้แล้ว ก็ถ้ามีเวลาว่างก็มาชมกันด้วย สันเด้พี่น้องคะอันใดบ่ดีก็บอกกันก็น้อมรับจ้ะ
เออ เออ
เดี๋ยว
แม่น
แป๊บหนึ่งเรื่องอะไรวะเมื่อกี้ลืม
กับการเปิดรับสมัคร
อ่า
เราพร้อมที่จะเป็น
เออวง
หมอลำวงใหญ่เหรอคะสรุป
ไม่ค่ะ
สรุป
สรุปแพรวยังยืนยันคำเดิมว่า
อ้าว <laughs>
เอาแล้วทำไม
ไม่ฉันยังยืนยันคำเดิมว่าลำซิ่ง
สัมภาษณ์ไม่เหมือนกัน เธอมันมืด
อา
แต่ลำซิ่งในที่นี้คือ
แล้วอะ
ลำซิ่งอาจจะเป็นหลายมิติ
อา
มิติใหม่อาจจะรับงานซอดแจ้ง
เออ
เอาอยู่นี่เนี่ย
ลำเรื่องต่อก่อนทำนองลำซิ่งกันยังว่า
เออ
ก็ยังยืนยันว่าฉันจะเป็นลำซิ่ง แต่ถ้าใครอยากได้ซอดแจ้ง
เออ
อยากให้เสริมลำเรื่องเราทำได้
เออ
ค่ะ ยืนยันเหมือนเดิม แล้วแต่พ่อบิ๊กจะทำลำเรื่องลำหมู่แล้วแต่เธอแต่ฉันจะทำลำซิ่งเหมือนเดิม
พูดไปทางไหนดีคะ
ฮะ
ยืนยันคำเดิม
ยืนยันคำเดิม
<laughs>
แต่เจ้าภาพก็ถามมาหลายเด้อยากจ้างซอดแจ้ง
เออ
ก็ได้
เออ
ล่าสุดตอนนี้ก็สั่งเขียนลำเรื่องสั้นๆ
อา
คือเพื่อรองรับเจ้าภาพที่จะจ้างซอดแจ้งใช่ไหมคะ
อา อืมๆ
แล้วก็ล่าสุดประกาศรับสมัครพิธีกร
เออ
เดี๋ยวซื้อ
เซนเซอร์ด้วยเอ้า
<chuckles> แดนเซอร์ด้วยอา
เอ้ยเนาะพ่อกระได
มี เสียงกระซิบ
อา
ผัวกับมาบอกอันอยู่ข้างๆพิธีกร แดนเซอร์ก็เปิดรับ
เออ
เพราะว่า FC บางคนก็ว่า อยากให้เพิ่มแดนเซอร์ดูบางไปอันนี้
เออ
ไม่
เขาไปเบิ่งคอมเมนต์เขาก็เอามาพิจารณา
ดูเต็ม
ก็ถ้าเราพอเสริมได้เราก็เสริม แต่ช่วงนี้ก็สิยากแน่เพราะว่าเพิ่นอยู่ประจำวงไผวงมันแล้วเนาะ
อืมๆ
อันสิปรับเปลี่ยนอยากโดดวงนั้นมาวงนี้มาเฮาก็บ่อยากเอา
เออ
สิมาโดดกลางงานถิ่มวงนั้นมาวงนี้เฮาก็บ่อยากเอาจังซี่นะค่ะแล้วก็พิธีกรเรามองว่า สิ่งที่เราขาดคือบางทีคือน้องแท็กน่ะเพิ่นก็เว้าดีอยู่ดอก แต่น้องแท็กเข้ามาทีหลัง น้องจะมีงานที่น้องรับ
เราไว้อยู่แล้ว
ไว้อยู่แล้วลำซิ่งอยู่บ้านบางงาน
อืม อืม
คือน้องที่น้องลาไปแล้วประมาณ10กว่างาน
อา
บางเทื่อน้องบ่มา มันก็กลายเป็นว่าน้องตาก็ได้เว้าคนเดียว คุณภาพหน้างานรู้สึกว่า มันยังขาดตรงนี้เรามองว่ามันยังขาดพิธีกรหลัก แล้วถ้าน้องแท็กพูด น้องแท็กต้องร้องเพลง ทั้งร้องทั้งพูด มันดูบ่เต็มร้อย
อา
เราอยากเอาความมาตรฐานให้เจ้าภาพผู้เพิ่นจ้างเราอะค่ะให้เพิ่นประทับใจที่สุดค่ะ
อืม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามเนาะกับโตเกียวมิวสิกล่าสุดก็คือเราเพิ่งจะปล่อยจะมีเพลงปล่อยอีกแล้วของน้องซีแกรม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับกระแสที่แบบ ค่อนข้างจะเปรี้ยงเลยตอนนี้
ค่ะกระแสก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่บ่ทันได้ประกาศว่าเฮ็ดเพลงให้น้อง
อา
กระแสน้องก็มาติดตามในความเอ็นดูของน้อง เอ็นดูในระดับหนึ่ง
อา
แต่พอเราเฮ็ดเพลงให้มื้อวานนี้ปล่อยไอ้เขาเอิ้นว่าหยังปล่อยท่อนแรกไป
ปล่อย teaser ไป
อุ๊ยคนก็แบบว่าแชร์หลาย อันนี้บ่แม่นท่อนประหารบ่แม่นท่อนที่จะโปรโมตนะ
อา
แต่ว่าแฟนคลับก็แชร์หลายแล้วก็คอมเมนต์หลายแรงก็ต้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เมตตาน้องแล้วก็เมตตาโตเกียวมิวสิค ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าพ่อบิ๊กเขากำลังไฟเขากำลังมี
อืม
ขาขึ้นขาขึ้น
ยอมเขาให้เขาเฮ็ดไป
เออ
ค่ะ
แล้วอย่างเราเองอยู่ในวงการมาเนาะเรามองว่ามันเขาเรียกมันจะเป็นการผลัดใบเร็วเกินไปไหมอย่างน้องเพลงก็เพิ่งจะดังอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วในวงการเพลงก็จะปล่อยเพลงห่างกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะ
เออกลัวจะแบบมันจะทับกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แพรวมองว่า คือเขาว่าตีเหล็กนี่ตีตอนมันร้อน
อา
ตอนนี้คนก็กำลังจับตามองว่าโตเกียวมิวสิค
อืม
ก็คือ ปั้นผู้ใด ตอนนี้ก็คือมันก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิปั้นแต่เด็กน้อยเดะแต่ว่าวาสนาเขามาจั่งซี้แล้วก็ไปเจอพอดีถูกช่วงจังหวะก็เลยได้ปั้น
อือๆ
มันบ่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยน้องเพลงไป15-16 ล้านวิวแล้วกระแสดีใช่ไหม ถ้าเราจะปล่อยนิ่งไป แล้วเราก็อยากตีกระแสให้มันต่อเนื่อง
อา
น้องซีแกรมมาแล้ว แล้วคนก็อยากเห็นผลงานเราก็เลยแบบว่าเฮ็ดเพลงให้น้องซะเพื่อที่คนที่เข้ามาอยู่ในโตเกียวมิวสิกจะได้มีผลงานของตัวเอง
อืม ๆ
และต่อไปก็จะเป็นครูชินจัง
อา
ซิงเกิลต่อไปคือเตรียมแล้ว
ได้ข่าวว่าเพลงเสร็จแล้ว
เออ
เพลงแต่งแล้วเหลือทำดนตรีใช่
อา
ก็คือตอนนี้เราไม่สนว่าทำไมปล่อยเพลง
เรา
เร็วต่อเนื่องจังเลยบ่สนค่ะ คือปล่อยได้ปล่อยอย่างเดียวเหมือนคุณแม่จินตหรา พูนลาภปล่อยเดือนละประมาณ10เพลงค่ะ
เออ
เรามีแม่จินเป็นไอดอลใช่ไหม
เรา
แม่น
เราจะกลัว เราจะกลัวกระแสน้องเพลง drop ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
บางเทื่อก็มีคอมเมนต์เดะแบบแล้วน้องเพลงล่ะ เราปั้นทุกคน เราดันทุกคนแม่นค่ะ
อืม
มันบ่เกี่ยวแฟนคลับในส่วนของน้องเพลง เขาก็ติดตามชื่นชมอยู่แล้ว มีน้องซีแกรมเข้ามาเราอย่ามองอย่างนั้นว่าอุ๊ยไปปั้นคนนั้นแล้วสิลืมคนนี้บ่เราอย่ามองอย่างนั้น เรามองแค่ว่า
อืม
โตเกียวมิวสิก มีศิลปินหลายคน จะให้มีแต่น้องเพลงผู้เดียวก็บ่ได้แม่นบ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อาใช่
ก้าวต่อไป เฮ็ดเอาเขามาแล้วมันสิมาดองเด็กน้อยไว้แม่นบ่ล่ะ
อืม
น้องซีแกรมคุณครูมาอยู่แล้วสิมาดองไว้มันก็บ่แม่นเราก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะน้องเพลงก็คือน้องเพลง
อืม
และน้องเพลงก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวเร็วๆนี้ด้วย
เออ
อะในมุมมองเราในความเป็นแม่ของ ผู้ตัดสายสะดือน้องเพลง เขาเรียกว่าตอนนี้ฮอยใจบั้งไฟแสนอะถือว่าถึงที่สุดหรือยัง
ถึงที่สุดนะตอนนี้
อืม
ที่เป็นโตเกียวมิวสิกก็คือถือว่าถึงที่สุดในตอนนี้ เพราะว่า มันก็เป็น สิว่าหยังล่ะเป็นเพลงแรกเนาะมันเป็นเพลงแรกและเป็นศิลปินคนแรก เพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าถึงที่สุด เพราะว่าน้องเป็นศิลปินเบอร์แรกคนแรกของโตเกียวมิวสิก ก็คือถึงที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยเพลงน้องซีแกรมมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องลุ้นอีกทีว่ากระแสมันจะ เป็นยังไง มันจะแห้งขึ้นจัง
อา
บั้งไฟแสนบออันนี้ เราก็อยากให้มันเป้งเปี้ยงป้างอยู่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้องแฟนเพลงสิสนับสนุนนั่นล่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
โอเค
อ่ะพี่แพรวเห็นล่าสุดที่โพสต์ใช่ไหมว่าเราไม่ได้ทำเพลงแข่งกับใครหรืออะไรยังไง ใช่ไหมเรามี
แม่น อ๋อเพราะบิ๊กโพสต์ใช่ไหม
อ๋อพอบีมันเกิดอะไร
เออ
อาๆ
ขึ้นพี่แพรวเรื่องนี้
มันปล่อยเพลงไปกับแม่จินตหรามันก็มีคอมเมนต์ว่า คิดจะแข่งคนนั้นคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยพอบิ๊กก็ไปอ่านเห็นคอมเมนต์
อ่า
เนี่ยก็เห็นน้องเนาะน้องก็ว่าเนี่ยไปบางทีคอมเมนต์อย่าไปอ่านเยอะนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเราบ่อยากให้ รู้สึกบ่ดีรู้สึกแย่
อืม
ที่จริงน่ะมันมีคอมเมนต์ก็เลยอยากพ้อแล้วก็อยากโพสต์ซื่อๆดอกแต่ที่จริงมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันเป็นเรื่องของแฟนคลับที่อาจจะโพสต์
นิดนึง
ตีกันนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ยคอมเมนต์ตีกันจักหน่อยก็เลยบอกว่าเราทำเพลงเราไม่ได้ทำแข่งใครนะเราทำมาเพื่อผลงาน
อืม
เราอยากดันองค์กรอยากดันแสงทองฟินแลนด์อยากดันโตเกียวมิวสิกอย่างเงี้ย ไม่ได้แข่งใคร เพราะฉะนั้นก็คือ เนาะมันก็แล้วแต่ความคิดเพิ่นคิดจั่งซั้นก็แล้วแต่เพิ่นแค่ว่าเราอยากบอกเฉยๆว่าที่ทำเพลงเนี่ยค่ายใดเขาก็เฮ็ดเบิดเพลงอะ
อืม
แม่นบ่ค่ะค่ายใดก็เฮ็ดเบิดค่ายใหญ่ค่ายน้อยเพิ่นก็เฮ็ดเบิดเพลงเพราะฉะนั้นมันไม่มีหรอกว่าจะทำแข่งใครแต่เราทำเราเอ๊ยเราทำเพื่อที่จะพัฒนาองค์กรของเราให้มันดียิ่งขึ้นไป เกิดว่าเพลงมีกระแสแสงทองฟินแลนด์ก็มีงาน
อา
ทุกคนก็มีอยู่มีกินแค่นั้นค่ะ